สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ POLICE Talk ค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ และที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อข้างต้นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่มีการจัดขึ้นค่ะในการฝึกข้าราชการตำรวจนะคะ ให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้อาวุธปืน ใช้ร่างกายนะคะ รวมถึงปฏิบัติการทางน้ำด้วย เพื่อที่จะสามารถอารักขาบุคคลสำคัญนั่นคือหลักสูตร Black Tiger นะคะของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งเขามีการจัดขึ้นนะคะในทุกๆปีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะว่า หลักสูตรนี้นะคะเขามีหน้าที่ในการทำอะไรบ้าง ฝึกอย่างไรบ้าง และรุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่พิเศษค่ะ เพราะว่าในหลักสูตรนี้นะคะมีผู้หญิงอยู่ในหลักสูตรด้วย เขามาฝึกได้อย่างไร แล้วก็การฝึกเนี่ยจะแตกต่างกับเพื่อนๆร่วมรุ่นที่เป็นผู้ชายหรือเปล่าวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันค่ะ กับครูฝึกนะคะ ผู้เป็นคนฝึกในหลักสูตร Black Tiger นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีการฝึกมาหลายรุ่นแล้ว และเพื่อที่จะสามารถรู้นะคะ ในเรื่องของการฝึกรายละเอียดต่างๆ เผื่อว่าใครนะคะที่เป็นตำรวจอยู่และอยากจะมาฝึกหน่วยนี้ จะต้องสมัครหรือว่าเทสร่างกายอย่างไรบ้าง วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะ กับครูฝึกค่ะที่ฝึกในหลักสูตร Black Tiger ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอสอบถามก่อนเลยนะคะว่าโครงการ Black Tiger เนี่ยมันเป็นโครงการฝึกเกี่ยวกับอะไรคะ
มันเป็นการฝึกเกี่ยวกับบุคลากรข้าราชการในในหน่วยให้มีความสามารถในการรปภ
ค่ะ อืม
ครับให้มากกว่างานรปภปกติธรรมดา
อืมก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตำรวจที่มาฝึกเนี่ยก็คือมีหน้าที่ในเรื่องของการอารักขา
ครับ ครับ
ดูแลแต่การฝึกนี้เนี่ยเห็นว่ามีมีที่มาในการ แบบเขาเรียกตั้งโครงการนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ โครงการเนี่ยก็เป็นการ เพิ่มความปลอดภัย
ค่ะ
อารักขาบุคคลสำคัญ
อืม
ครับแล้วก็ด้านการสืบสวนปราบปราม การตรวจค้นจับกุมแล้วก็ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ ผู้บังคับบัญชามอบหมายภารกิจให้ครับ
ค่ะ อืมก็คือก็เขาเรียกว่าเพื่อให้มีความสามารถในการทำงานมากยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้น
นะ อ๋อเสร็จแล้วเนี่ย โครงการนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนสมัครมาก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
มีการคัดเลือกหรือว่าเทสร่างกายยังไงถึงจะสามารถเข้าฝึกได้คะ
ทางทางครูฝึกก็
ค่ะ
test test ร่างกายเหมือนเหมือนกับหน่วยอื่นที่
ค่ะ
test เพื่อเข้าปฏิบัติการพิเศษ
อ่ามีมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ต้อง
เผื่อเผื่อให้คนเขาไปเตรียมตัวบางคนอาจจะแบบเพิ่งจบนายสิบมาแล้วแบบร้อนอยากจะรู้ว่าจะต้องไปเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ
ก็ต้อง ครับก็ก็จะมี test เหมือนเหมือนหน่วยอื่นทั่วไปครับแต่อย่างน้อยหนึ่งใจต้องรักก่อน
ค่ะ ค่ะ อืมใจต้องรัก
ครับแล้วก็ สอง การอยู่แบบ ฝึกหนัก
อืม
ต้อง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 ให้ให้มีความรู้ด้วย
ค่ะ
ฝึกร่างกายให้มีความแข็งแกร่งด้วยครับ
อืมเช่นแบบต้องออกวิ่งเป็นประจำนะคะแล้วก็แบบต้องมีไปยกพื้นหรืออะไรบ้างไหมคะ
วิ่งครับ มีครับเราเราเรามีเทสทุกสัปดาห์
อืม
เพื่อให้ร่างกายมัน อยู่กำลังแล้วก็สามารถต่อเนื่อง
ค่ะ
รับภารกิจต่อเนื่องได้
อ๋อเพราะว่าการฝึกนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะฝึกหนักมากนะคะ
ครับ
ต้องอยู่กลางแดดได้
แดดได้
อ่าถ้าหากว่าแบบมากลัวผิวดำนี้ฝึกได้ไหมครู
ก็ต้องมาปรับพื้นฐานกันหน่อยครับ
อืมแล้วกว่าจะแบบเขาเรียกว่าใช้เวลานานไหมคะกว่าจะจูนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็บอกต่างที่มาต่างความคิดกันเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
เราต้องเตรียมร่างกายถึง ถึงบอกว่าเราต้องมีใจรักก่อน
อืม
ถึงจะร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่าจะแข็งแรงมากแล้วทุกคน
ค่ะ
ต้องปรับพื้นฐานให้เท่าเทียมกันเพราะการทำงานเป็นทีมเราต้องเอาทีมไปให้รอดทุกคนครับเราต้องช่วยเพื่อนที่อ่อน
อืม ค่ะ
คนที่แข็งอยู่แล้วต้องช่วยเพื่อนที่อ่อนให้ไปเป็นทีม
ค่ะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้
อืมค่ะแต่เห็นว่าหลักสูตรครั้งนี้เนี่ยอันนี้รุ่นเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
รุ่นที่สี่ครับ
รุ่นที่สี่แล้วต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้พิเศษมากกว่ารุ่นอื่นเพราะว่าเห็นว่ามีผู้หญิงด้วย
ใช่ครับมีผู้หญิง
คะหนึ่งคนเลย
หนึ่งคน
เอ๊ะก็เลยสงสัยว่ามันเป็นการฝึกหนักแล้วผู้หญิงสามารถฝึกได้ด้วยเหรอคะ
ครับ ถ้าเกิดทางร่างกายผู้ชายกับผู้หญิงอะความแตกต่างมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกคนเข้าใจว่ามันมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ใจ ที่คนที่เข้ารับการฝึกเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยต้องใจเท่ากับผู้ชายและร่างกายต้องพัฒนาให้เท่ากับผู้ชาย
อืม อื
ครับ
ม ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าน้องน้องระตี
ครับ
นะคะ ก็เป็นผู้หญิงตอนนี้เพียงคนเดียวในการฝึกครั้งนี้นะคะ
คนเดียว
ต้องบอกเลยว่าน้องนี่ ตั้งใจมาก
ตั้งใจ
นะคะ ใจสู้มากเลยใช่ไหมคะครู
ครับ
ตอนนี้ฝึกฝึกผ่านไปน้องน้องค่อนข้างโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ถือว่าโอเคครับ
ค่ะ
ถือว่า ถือว่าแทบจะไม่แตกต่างจากเพื่อนร่วมรุ่น
อื
ครับ
ม ก็คือไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียว
ไม่แพ้ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วทั้งนี้ค่ะ นอกจากในการฝึกครั้งนี้ค่ะ นอกจากตำรวจสันติบาลแล้วมีหน่วยอื่นมาร่วมฝึกด้วยไหมคะ
ข้าราชการหน่วยนอกจะมีของสมุทรปราการ
ค่ะ
ครับ
ที่ส่งมาใช่ไหมคะ
ครับหนึ่งนาย
หนึ่งนายแต่โดยปกติแล้วคือมีจะรับเฉพาะสันติบาลเป็นหลักหรือว่ายังไงคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ก็โครงการรุ่นนี้ก็
อืม
จะให้ข้าราชการในสังกัดก่อน
เป็นหลักค่ะ
ครับเป็นหลัก
อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ อยากให้ให้ครูบอกสักนิดนึงว่ามีการวางแผนการฝึกในครั้งนี้แบบฝึกอะไรบ้าง แล้วก็มีระยะเวลาเท่าไหร่
ก็ระยะเวลาที่ที่ที่เราฝึกเนี่ยประมาณหกสิบแปดวัน
หกสิบแปด วันประมาณสองเดือน
เพราะว่า ครับเพราะว่าเนื่องจากโควิดด้วย
นิดๆค่ะ
เนื่องจากการ เขาเรียกว่างบประมาณด้วยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดหกสิบแปดวันนี้ก็คือจะมีหนึ่ง ภาค ภาคเรียนอาวุธอาวุธศึกษาอาวุธทั้งหมดในหน่วย
อืม ค่ะ อืม
ครับแล้วก็มามาอาวุธศึกษาการศึกษาแล้วก็มีการเตรียมร่างกายไปด้วย
ค่ะ
อาวุธศึกษา
อืม
T T ดับเบิล ซี การปฐมพยาบาลภาคสนาม
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ต้องเรียนแล้วต้องมีใบใบเซอร์ให้
อ๋อ คือพอเรียนเสร็จปุ๊บ จะมีใบเซอร์เพื่อยืนยันว่ามีความสามารถมีความรู้ทางด้านนี้เรียบร้อยแล้วอ่า
ครับ ครับ
พอเรียนอาวุธเสร็จนี่ทำไงต่อ
แล้วก็จะมีภาค อาจจะมีขับรถหรือว่าใช้ใช้รถทางยุทธวิธี
ค่ะ
ครับที่สันติบาลต้องใช้
อืม
ต้องปฏิบัติงานจริง
ค่ะ
แล้วก็พอเสร็จจากภาค ภาคการยุทธวิธีทางรถยนต์แล้วก็จะมีทางด้านทางด้านน้ำครับการช่วยเหลือทางน้ำการดำน้ำ
ค่ะ
ทุกอย่างภายในน้ำที่ค่ายแล้วก็
อืม
แล้วก็จะมี marksmanship ก็คือพลซุ่มยิงครับ
ค่ะ อืม ก็คือมีฝึกทุกด้าน
ครับ
เลยทีเดียว
ครับ
นะคะ แล้วอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ ศูนย์ของสันติบาลนะคะ
ครับ
ในการฝึกในเรื่องของอาวุธ
ครับ
การเตรียมร่างกายต่างๆ ค่ะ เสร็จตรงนี้กี่วันคะถึงจะไปที่ค่ายนเรศวร
เราจะไปค่าย สองเดือน
ค่ะ
ครับสองเดือนก็คือเดือนกันยา
ค่ะ
เดือนกันยา ตุลา
อืม
ปลายปลายเดือนกันยาถึงเดือนตุลาก็ประมาณ ที่นู่นก็ประมาณใช้เต็มๆก็เดือนหนึ่งครับ
อืมก็คือว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะในเรื่องของการเรียนทฤษฎีต่างๆนะคะเรียนอาวุธปืนเตรียมร่างกายแล้วก็คือเห็นว่าดึกๆก็ยังต้องออกมาฝึกกันใช่ไหมคะตีสามตีสี่ก็ออกมาวิ่งแล้วใช่ไหมคะทำไมถึงเราต้องต้องฝึกหนักขนาดนี้อะคะ
เดือนเดือนหนึ่ง ครับเดือน ครับ ใช่ครับ ครับ เพื่อให้ร่างกายอยู่ตัว
อืม
ครับแล้วก็การปรับสภาพของการตื่นตัวของ ของผู้เข้ารับการฝึก ครับ
อืม
ไม่ให้ปรับสภาพการ คือนิสัยเดิมๆที่อาจจะ ทานอิ่มแล้วนอนหรือว่าอะไรเงี้ยมันต้องมีความตื่นตัวในการปฏิบัติการพิเศษ
อืมอืม อืม
ครับ
ค่ะ
สามารถเรียกได้
อืม
ทุกเวลา
ทุกเวลาต้องต้องพร้อมอยู่เสมอ
พร้อม
ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีหลักสูตรการฝึกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ของ Black Tiger จุดแข็งหลักๆของหลักสูตรนี้คืออยู่ที่ที่จุดไหนคะ
คือ ของ Black Tiger คือเป็นภารกิจในการอารักขารปภ.บุคคลสำคัญสถานที่
ค่ะ
ครับแล้วก็ การ การฝึกทำให้ ผู้เข้ารับการฝึกจบออกไปแล้วมีขีดความสามารถมากกว่ารปภ.ทั่วไป
อืม
ครับ
รปภนี่คุณผู้ชมคะไม่ใช่ผู้รักษาความปลอดภัยหรือยามนะคะแต่ว่าเป็นผู้ที่รักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญนะคะรวมถึงบุคคลสำคัญอาจจะเป็นเขาเรียกว่าแขกบ้านแขกเมือง
ครับ
นะคะหรือว่าบุคคลสำคัญภายในประเทศเนี่ยเวลาที่จะเดินทางไปไหนก็จะมีตำรวจสันติบาล
ใช่
คอยเดินทางไปด้วยนะคะเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงเนื่องจากหลักสูตรนี้มีน้องผู้หญิงอยู่ด้วยแต่ภารกิจในเรื่องของการดูแลเนี่ย เหมือนแตกต่างกันหรือเหมือนกันแค่ไหนคะ
กับผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้หญิง
ก็แทบจะไม่แตกต่างครับก็
ค่ะ
การกินการอยู่ การฝึก
ค่ะ
ครับร่างกายของผู้หญิงต้องต้องพัฒนาให้เข้ากับผู้ชายเพราะว่าการรวมหนึ่งหนึ่งทีม เราจะไม่แยกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเรารวมกันเป็นแค่หนึ่งทีม
ค่ะ
ทั้งทีม
อืม
ต้องมีความสามารถเท่ากัน
ค่ะ
พากันไปให้จบภารกิจ
อืมแล้วพอออกไปทำงานแล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะไปทำภารกิจประมาณไหนเพราะหลายคนก็คงเอ๊ะแล้วน้องเขาไปทำไมต้องฝึกหนักขนาดนี้แล้วน้องเขาต้องไปทำงานด้านไหนคะ
บางทีอารักขาบุคคลสำคัญที่เป็นภริยาหรือว่าบุคคลสำคัญที่เป็น
ค่ะ อืม
แบบ เป็นผู้หญิงนะครับบางทีงานบางอย่างสถานที่บางอย่างผู้ชายไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
ค่ะ
ครับอันนี้ นักรปภ.ของ ผู้หญิงสามารถเข้าไป
อื
ใกล้ชิดได้มากกว่า ครับ
มดังนั้นเนี่ยจึงควรที่จะฝึกเพื่อให้สามารถรองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยพอมีคนหนึ่งแล้วคิดว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีมาเพิ่มไหมคะครูคะผู้หญิง
ผม ในตัวของ ครูฝึกเองว่าอาจจะมีเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
ครับเพื่อเพื่อรองรับภารกิจ
ค่ะ
ครับ
เพื่อรองรับภารกิจนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วในตัวของครูฝึกเองเนาะ เราเป็นคนที่ฝึกเด็กๆมาอย่างเงี้ยค่ะ มีความคาดหวังอะไรในในตัวนักเรียนที่มาฝึกอบรมบ้าง
ก็แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ก็มีการพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาของแต่ละรุ่นขึ้นไปเยอะว่าเราจะใส่ในการเรียนรู้ว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมให้ทันสมัยมากที่สุด
ค่ะ
ให้ใช้ในภาวะวิกฤตได้มากที่สุด
อืม
เราจะไม่ฝึกซ้ำๆที่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมา
ค่ะ อ๋อ
คือแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีการพัฒนาเข้ามาเติม
ค่ะ
เติมเติมเติมอย่างรุ่นนี้
ค่ะ
ก็อาจจะเรียกได้ว่าครบครบ
อืม
เกือบทุกวิชา
ทุกด้านอืม
ครับ
ค่ะ เพราะต้องบอกว่าอาชญากรรมหรือเหตุการณ์ต่างๆในโลกเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ
ใช่ ใช่
นะคะไปตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยการรับมือก็ต้องปรับตาม
ใช่
ให้ครบทุกด้านเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าหลักสูตรนี้ต้องบอกว่าครบทั้งทางน้ำทางบก อากาศด้วยไหมคะตอนนี้
ตอนนี้อากาศก็ก็ยังมีเพิ่มเติม
ยัง ยังมีเพิ่มเติมนะคะที่จะฝึกให้นักเรียนนะคะ
อ่า
Black Tiger ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งทั้งภายในภายนอกเลยนะคะ มีการฝึกหนักอยู่ตลอดค่ะ แล้วทั้งนี้ค่ะ อยากให้ครูเล่าเขาเรียกว่าหน้าที่การทำงานของของ Black Tiger ว่าต้องมียุทธวิธีดูแลยังไงบ้างคะ
ยุทธวิธีในการออกปฏิบัติงานหรือว่าไงก็คือของเรารับรับหน้าที่หลักก็คือตามตามภารกิจที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแต่แต่หลักๆเราก็รักษาสถานที่สำคัญรปภ.บุคคลสำคัญครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อืม
ก็ทุกคนต้องมีความพร้อม
ค่ะ
และมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
อืม
การใช้อาวุธการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
การเรียนรู้ในการเชิงข่าว
ค่ะ
ครับในการเราไม่ใช่เพียงแค่ต่อต้านการซุ่มโจมตีเท่านั้นแต่เราก็ต้องเรียนรู้การข่าวไปด้วย
อืม
การล่วงหน้าการหาข่าวทุกอย่างเพื่อป้องกันการเกิด
อืม
เหตุหรือว่าอะไรที่มีภัยต่อบุคคลสำคัญนั้นๆ
อ๋อไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเขาเรียกว่ารับมือเท่านั้น
ครับ
การคาดการณ์เพื่อที่จะหาแนวทางในการป้องกันล่วงหน้า
ใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะต้องมีการเรียนรู้แล้วอย่างนี้ค่ะเวลาทำงานเนี่ยมันย่อมมีแบบทำเป็นทีมแล้วทำแบบเดี่ยวมันมันแตกต่างกันมากไหมคะ
ทำเป็นทีม ทีมกับเดี่ยวถามว่าแตกต่างกันไหม มันอยู่ที่จำนวนคน
ค่ะ
ทีมกับเดี่ยวมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ตามภารกิจที่นายมอบหมายครับบางทีอาจจะไปเป็นทีมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี่ยวก็สามารถทำเหมือนทีมได้
อืม
ครับ ต้องรอบรู้ทุกอย่าง
อ๋อ ดังนั้นคนที่จะทำแบบเดี่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมีความเชี่ยวชาญจริงๆ
ครับ
ต้องอาศัยประสบการณ์ที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญ
ใช่
นะคะ แต่ช่วงแรกๆที่เพิ่งจบไปอาจจะเน้นเป็นทีมก่อนนะคะ
ใช่
เพื่อที่จะหาแนวทางในการรับมือด้วยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอยากให้ฝากอะไรนะคะ ให้กับตำรวจนะ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบนายสิบหรือจบนายร้อยมา แต่อยากจะแบบเขาเรียกฝึกทางด้านนี้เป็นพิเศษนะคะ อยากให้ให้ฝากอะไรถึงนักเรียนที่อยากจะสมัครเข้ามานิดนึงค่ะ
ครับ ก็อยากฝากข้าราชการรุ่นใหม่ๆที่อยากเข้ามาฝึกหลักสูตร
ค่ะ
เสือดำ Black Tiger ก็ทางหลักสูตรก็พยายามจะให้ยุทธวิธีที่ครบและสามารถใช้ได้ในการปฏิบัติงานได้จริง
ค่ะ อืม
ทั้งการก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุหรือว่าขณะเกิดเหตุสามารถนำพาตัวเอง
ค่ะ
ครอบครัวและผู้บังคับบัญชาหรือว่า วี ไอ พี สามารถรอดปลอดภัยได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ทางเราให้ปัญหาในการในการฝึกเยอะๆเพื่อจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีมากกว่าครับ
อืมดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครนะคะมีความสนใจที่อยากจะฝึกหลักสูตร Black Tiger ก็ต้องเขาเรียกว่าติดตามข่าวจะเปิดสมัครทุกปีช่วงประมาณเดือนไหนคะโดยปกติ
ตามงบประมาณของของตล.ครับ
ตามงบประมาณ ก็ติดตามได้ผ่านทางหน่วยงานสันติบาล
ครับ
นะคะถ้าหากว่าใครที่กำลังจะสมัครเข้ามาเป็นตำรวจสันติบาลก็ลองติดตามดูเผื่อที่จะสมัครเข้ามาฝึกหรือว่าถ้าเป็นหน่วยนอกก็อาจจะต้องดูเป็นเคสไปใช่ไหมคะครูคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าครูเนี่ยอาจจะไม่สามารถเปิดเผยหน้าตานะคะแล้วก็ชื่อได้นะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นความลับทางการฝึกใช่ไหมคะครู
มันส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ข้อมูลมากมายทีเดียวจากครูที่เป็นผู้ฝึกนะคะนักเรียนหลักสูตร Black Tiger นี้ด้วยตัวเองเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็เขาเรียกว่าให้เราได้เห็นนะคะว่าหลักสูตร Black Tiger เนี่ยเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับอะไรแล้วถ้าหากใครอยากมาฝึกจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ต้องขอบคุณครูมากค่ะค่ะก็สำหรับสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนั้นนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะในรายการ POLICE Talk ค่ะต้องบอกว่าหลักสูตร Black Tiger นี้นะคะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรค่ะที่มีความน่าสนใจมากๆนะคะเนื่องจากว่าในเรื่องของการฝึกนั้นก็มีการฝึกอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็ครบในทุกมิติในเรื่องของการดูแลอารักขาบุคคลสำคัญรวมถึงถ้าหากมีภารกิจพิเศษอื่นๆค่ะเชื่อว่าตำรวจ Black Tiger แล้วก็ตำรวจสันติบาลทุกคนค่ะสามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นถ้าหากว่าใคร สนใจนะคะอยากจะเข้ามาฝึกในหลักสูตรนี้ อย่าลืมค่ะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเพราะว่าหลักสูตรนี้ต้องบอกเลยว่าฝึกหนักมากๆเลยนะคะไม่รู้จะโดนเรียกออกมาวิ่งหรือว่าฝึกกี่โมงกี่ยามกันนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมร่างกายพร้อมอยู่เสมอและที่สำคัญค่ะจะต้องเตรียมใจนะคะให้พร้อมสำหรับการเป็นข้าราชการตำรวจในหลักสูตร Black Tiger กันอีกด้วยสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้รับข้อมูลจากครูฝึกมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันหรือหน่วยงานไหนนะคะมาพูดคุยในรายการของเราคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ในรายการ POLICE Talk ค่ะทุกๆวันเสาร์นะคะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง POLICE TV แห่งนี้และอย่าลืมนะคะเข้าไปรับชมรายการย้อนหลังใน YouTube Channel นะคะ POLICE TV ยู ซี ไอ Media ด้วยเข้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ